คำเดียวรู้เรื่อง สุดยอดอาหารไทยพื้นบ้าน ที่มีความร่วมสมัย รสชาติจัดจ้าน วัตถุดิบตามฤดูกาล สะอาดปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพทุกจาน ข้าวผัดปลาเค็มลุยสวน ระลึกความหลังกับข้าวโพดทอดต้นตำรับสูตรท่าม่วง หอมอร่อยขึ้นจมูกกับข้าวราดสันคอหมูผัดซอส หรือจะไปนั่งชิลกินเครื่องดื่มสุดพรีเมียม หลากหลายเมนู คุณภาพทุกจาน คำเดียว คิดถึงแม่เลย กินรายการวันนี้ ผมจะพาไปกิน อาหารไทยพื้นบ้านร่วมสมัย ร้านการกันครับ ร้านอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ขับรถไปบนถนนแสงชูโต ผ่านเซเว่นอาชีวะก็จะถึงแล้วล่ะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมริเวอร์แควร์ติดกับถนนเลย ว่าแล้วเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า ร้านมีความโมเดิร์น ตกแต่งสวยงามลงตัวมาก แอร์เย็น มีที่นั่งหลากหลายโซน จะโซนนั่งชิลกินกาแฟ หรือจะเป็นห้องส่วนตัว ไว้ประชุมหรือสังสรรค์จัดได้เลยนะครับ เมนูมีให้เลือกเยอะมากๆ น่ากินทั้งนั้นเลย เอ๊ะเราขอเข้าไปดูในครัวกันดีกว่าครับโอ้ย จะบอกว่าครัวสะอาดออกมากๆ ใส่ใจทุกกระบวนการจริงๆ เพื่อให้ได้รสชาติที่พอดีที่สุด ใช้วัตถุดิบตามฤดูกาล และที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ เจ้าของร้านเล่าว่า แต่ละเมนูจะใช้รสชาติจากวัตถุดิบที่ใส่ลงไป โดยที่ไม่ต้องผ่านการปรุงแต่งจนเกินไป รสชาติเหมือนได้กินฝีมือแม่เลยครับ เอามาแล้วกลิ่นหอมมาแต่ไกล ไม่รอช้า เอาลุย เปิดด้วย signature ของร้านข้าวโพดทอดสูตรท่าม่วง เมนูโปรดประจำร้าน ที่ถูกถ่ายทอดตั้งแต่รุ่นย่า ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะ ต้องเลือกข้าวโพดข้าวเหนียวที่ดี และใช้วิธีทอดแบบโบราณ เพื่อให้ได้รสสัมผัสของเนื้อข้าวโพดเต็มๆ ที่สำคัญ เป็นสูตรตำรับของชาวท่าม่วงเมืองกาญจน์นี่ด้วยนะครับ ต่อด้วยข้าวผัดปลาเค็มลุยสวน น่ากินมากๆ ภายในจานจะประกอบไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด ให้รสชาติและความหอมที่เข้ากันมากๆ หมูชิ้นใหญ่ ต่อเนื่องด้วยข้าวราดเนื้อสับใบยี่หร่า หอมฟุ้งน่ากินมากๆ ปรุงโดยพ่อครัวมือดี หอมตลบอบอวน จัดจ้านจริงๆ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะครับ ข้าวราดสันคอหมูผัดซอส สีสาตั้งแต่หลังครัว ซอสปรุงเองกับมือ หอมมากๆ รสชาติจี๊ดจ๊าด จานนี้ถูกใจผมจริงๆ ยกเบาๆแล้ว ขนมจีนซาวน้ำ ขนมจีนโบราณ อุดมด้วยวัตถุดิบธรรมชาติ หัวกะทิ กุ้งแห้งชั้นดี ปรุงสูตรพิเศษ ใช้ความหวานจากผลไม้ อร่อยเด็ด กินตอนหน้าร้อนจะสดชื่นมากๆครับ จะบอกว่าวัตถุดิบของร้านการที่นำมาใช้ มี story น่าสนใจมากๆ น้ำตาลมะพร้าวก็คือหนึ่งในส่วนประกอบที่ต้องนำเข้าจากอัมพวาแท้ๆ ตอนนี้เหลือเตาเดียวในประเทศไทยแล้วด้วยนะ โหย นั่งนั่งอยู่ฝนก็ตก บรรยากาศดีแบบนี้ต้องหาเครื่องดื่มเย็นๆสิครับ ที่นี่ยังมีโซนเครื่องดื่มและเบเกอรี่ด้วยนะ ใส่ใจทุกขั้นตอน ตวงทุกครั้งเพื่อรสชาติที่พอดีทุกแก้ว สำหรับผมก็นี่เลยบิกินี่ น่ากินมากๆ เชคโชว์กันสดๆ ใช้ส่วนผสมน้ำผลไม้แท้ๆ สุดยอด กาแฟบัตเตอร์สกอตชินามอน ผสมผสานกลิ่นของอบเชย และรสชาติของบัตเตอร์สกอต หอมหวานกลมกล่อมพรีเมียมมากๆ แนะนำมาเลยนะครับ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด ฟินมาก กินไรกาญจน์ กินอาหารไทยพื้นบ้านร่วมสมัย ร้านกาญจน์กันครับ ขอบคุณครับ